ครับก็ไปญี่ปุ่นกับเกาหลีมาครับช่วงปีใหม่ก็ดีครับสนุกดีครับ
เห็นเหมือนแบบวันสุดท้ายมีแคปชั่นหวานๆด้วย
ครับผมก็ เราคือวันสุดท้ายเราก็มานั่งดูรูปที่แบบ เราถ่ายไปตลอดทริปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีเราก็เลยถ่ายลงอะไรเงี้ยครับ
ถ่ายไปเยอะไหม
โอ้โหเยอะมากครับมีเป็นถุงนะฮะที่เป็นโพลารอยด์
ทริปนี้หวานมาก
อืม
อะไรก็เหมือนไปพักผ่อนไปเที่ยวเพราะว่าก็มีแบบเพื่อนๆไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ไปกันเป็นแก๊งเลย
ใช่ครับ
มีแบบช็อตสวีทสวีทสองคนบ้างไหมเอ่ย
ก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าแบบส่วนใหญ่เราก็อยู่กันอยู่กับเพื่อนๆตลอดเลยครับก็ไม่ค่อยมีที่แบบว่าอยู่ด้วยกัน
อืม อืม
สองคนเท่าไหร่
ช้อปปิ้งกันกระหน่ำเลยไหมเอ่ยทริปนี้
โอ้โห ยับเยินครับต้องกลับมาแบบทำงาน <laughs> ฮะ
<laughs> กลับมาปั๊มเงิน
ผมเองฮะ
เออ
ต้องกลับมาทำงาน
ทริปนี้หมดไปเยอะไหมคะ
ครับ ก็พอสมควรครับ
เออคือซื้อให้ตัวเองหรือซื้อให้กันหรือยังไงเอ่ย
ก็ ซื้อให้ตัวเองครับ
มีของขวัญพิเศษให้กันไหมคะแบบ
อืม
ก็มีเป็นปีใหม่เป็นแบบข้อมือเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปีใหม่เออ อืมเรียกว่ายังหวานอยู่สำหรับคู่เรา
ครับ ก็โอเคเรื่อยๆครับ
อืมหลังๆกระแสแอนตี้มันเริ่มลดลงไหมครับเจเจที่คนแรก
ครับ เออเราคือเราก็ไม่ค่อยได้ติดตามแบบกระแสแอนตี้อยู่แล้วครับเราก็แบบพยายามเป็นตัวของตัวเองแล้วก็พยายาม take care แฟนคลับเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ๆอืม มีเห็นคอมเมนต์อะไรบ้างไหมเอ่ยช่วงนี้
ก็ไม่นะครับครับ
อืมต้าเหนิงเขาซีเรียสไหมเอ่ยเรื่องแบบกระแสแอนตี้อะไรอย่างเงี้ย
คือเราไม่เคยคุยกันถึงปัญหาแบบพวกแอนตี้อะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
อืม
คือเราก็พยายามแบบเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็มีอะไรเราก็บอกกันตรงๆอะไรเงี้ย
อืม
น่าจะดี ครับ
ส่วนต้าเหนิงให้อะไรเราบ้าง
ก็มีให้ของเล็กน้อยๆนะครับครับ
อืม
ข้อมือเหมือนกันหรือเปล่า
อะไรนะครับ ก็เป็นแบบเสื้อผ้าอะไรอะครับครับ
อืม
เรียกว่าพาไปช็อปดีกว่าอย่างนั้น
แล้วก็ทริปช็อปกระหน่ำเลยทีนี้
ใช่ครับ ใช่เป็นทริปช็อปครับ
อืมอ่ะ อะไรอีกอะ
ถามเรื่องนี้แหละว่ามาร่วมเล่นกับพี่ๆเป็นไงบ้าง
คือซีซั่นนี้เราจะมีโอกาสได้เข้ากับแค่พี่เพชรคนเดียวอะไรเงี้ยแต่เราก็จะมีเฉียวๆแบบบางซีนที่เขาถ่ายรวมกันอะไรเงี้ยก็ รู้สึกว่า โอ้โหเล่นใหญ่มากในซีซั่นนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าที่ทุกคนเห็นในซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันจะเบาไปเลยถ้าเจอซีซั่นนี้เลยอะแล้วผมจะกล้าพูดเลยว่ามันจะ คนจะแบบโอ้โหตั้งแต่แบบ EP หนึ่งแน่นอนจนถึง EP สุดท้าย
เรียก love scene
อืม
ใช่ครับ
อะไรก็เต็มไหม
อะไรนะครับ
love scene อะไรอย่างงี้ไหมคะ
อุบไว้ก่อนดีกว่าครับอาจจะเห็นแบบท็อปอาจจะแบบ
อืม
turn ตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยใช่
เห็นพี่ใหม่มาด้วยไม่ได้เข้าฉาก
ไม่ได้เข้าแต่ว่าเราเห็นวันที่พี่ใหม่ถ่ายครับ
อืม
ซึ่งผมรับรองได้เลยว่าแบบ ผู้ชายทุกคนต้องแบบโอ้โห ผู้หญิงทุกคนต้องทำไมแบบทำได้อย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบเพศที่สามทุกคนต้องแบบ ทำไมแบบใหม่ดาวิกาถึงเป็นได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ผมที่ผมเห็นเนี่ยคือแบบมันพลิกบทบาทพี่ใหม่ของเดิมไปเลยที่แบบเห็นสวยๆในสวยๆในแบบละครหรือว่าในหนังอื่นๆอะไรเงี้ยพอมาเจอเดลี่ตุซี่ปุ๊บจะแบบทำลายภาพนั้นไปเลยแน่นอน
อืม อืมแต่ว่าไม่มีเข้าซีนเข้าฉากด้วยกันไม่มีนะ
ไม่มีครับ
อืมพี่ใหม่มีมาถามก่อนไหมแบบว่า ก่อนมารับเล่นอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเป็นไงบ้าง
อ๋อไม่มีครับเพราะว่าเหมือนช่วงที่เราถ่ายนั้นเราก็แบบ เหมือนคิวนั้นจะมีแค่คิวพี่ใหม่ตอนช่วงถ่ายหนังครับมันก็จะมีแต่คิวพี่ใหม่เนี่ยเราทำให้แบบเราไม่ค่อยได้คุยกันใช่
อืม
แต่ก็จะแบบมีคุยกันหลังๆว่าโอ้โหมันแรงเนาะอะไรเงี้ยพี่ใหม่บอกครับ
อืม
พูดถึงซีรีส์ที่เพิ่งจบไปอะค่ะเป็นไงคะ
ครับ I hate you I love you ก็กระแสดีมากก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ ติดตามมาตลอด 5 EP แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครยังไม่ได้ดูก็อยากจะให้ดูกันตั้งแต่ EP 1ใช่ครับ
เห็นว่าแฟนๆคลับนี่แห่ add ไลน์ไทเกอร์กันเลย
ครับ คือเดี๋ยวจะไปสร้าง Official Line แล้วครับ แล้วก็คุยกับทุกคนนะครับครับ
แตกลาย
เราดูแล้วเป็นไงคะแบบเอ้ยคนอยากแบบ
อืม
add มาคุยกับเราอย่างเงี้ยบอกว่าคล้ายๆนานะบ้างอะไรบ้าง
ก็รู้สึกดีที่เหมือนกับว่าซีรีส์มันประสบความสำเร็จแหละครับ ที่แบบทำให้คนดูมันแบบอินอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่แบบความตั้งใจของเราความตั้งใจของทีมงาน ความตั้งใจของนักแสดงทุกคนมันแสดงผลอะไรเงี้ย
อืมอย่างปีนี้คิวงานเจเจนี่ยาวไปถึงปลายปีเลยไหมเอ่ย
ตอนนี้ประมาณมีนาแล้วครับก็แล้วก็มีแบบโปรเจกต์ใหญ่ที่จะมาตอนปลายปีก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าแบบตอนนี้เขาเริ่มล็อกคิวกันเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย
เรียกว่าเป็นอีกปีที่ปังของเราเลยปีนี้
ก็ขอแล้วกันครับ ขอให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วกันครับผมครับ
ฉันรีบรีบหาเงินมาคืนช้อป
ครับผม
เออ
ปิ้งไปเนาะ
ครับ
กระทบการลงการเรียนไหมเอ่ยเจเจสำหรับ
ก็
เราเอง
กระทบมันก็มีนิดหน่อยครับ เพราะว่าเราจะพยายามแบบ เราจะพยายามแทรกอันไหนที่มันแทรกได้เราก็แทรกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอันไหนที่มันเราขาดเรียนไม่ได้เราก็จะตัดไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
คือเราก็มีแบ่งชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็แบบเรางานไหนที่แบบเราคิดว่ามันดีแล้วมันเรารับได้เราก็รับอะไรเงี้ยเพราะกำลังแบบสร้างบ้านให้แม่ที่เชียงใหม่อยู่อะไรเงี้ยใช่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้บ้านที่เชียงใหม่คือสร้างไปถึงไหน
เออเออ
กำลังเพิ่งแบบจ่ายล็อตแรกเสร็จเองครับใช่
เออหมดไปเยอะไหม <chuckles>
ก็โอเคโอเคอยู่แต่ว่าเราก็รู้สึกดีที่แบบเราได้ช่วยท่านอะไรเงี้ย
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะบ้าน
อืม
เอายังกำลังเพิ่งเริ่มสร้างเลยครับน่าจะประมาณ 10%
อันนี้คือเราซื้อที่ใหม่หรือว่ายังไงที่นั่น
คือเรามีที่ที่นั่นอยู่แล้วครับที่เป็นแบบที่เปล่าของครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเออก็สร้างบ้านใหม่เหอะเนาะแบบ พ่อแม่จะได้แบบเออ
อันนี้ก็คือเรา
แก่แล้วอะไรเงี้ย
ตั้งใจทำให้ครอบครัวเลย
ใช่ครับใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจขนาดไหนครับเจเจ <chuckles> อืม
เขาก็ดีใจครับ ที่แบบคือเราเองก็ดีใจกับตัวเราเองที่แบบเรามาไกลได้ถึงขนาดนี้แล้วเราสามารถช่วยครอบครัวได้อะไรเงี้ย
ตั้งงบไว้เท่าไหร่เอ่ยเออบ้าน
ก็
ใหญ่โตแค่ไหนกี่ล้าน <chuckles>
ก็ไม่ได้ใหญ่เอาที่แบบว่าอยู่สี่คนแล้วสบายอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็
อืม
อาจจะแบบพอเราหมดในช่วงตรงนี้แล้วเราก็อาจจะกลับเชียงใหม่มั้งไม่รู้อะไรเงี้ยเราก็ต้องดูในอนาคตอีกทีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืมเรียกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปั๊มเงินทั้งสร้างบ้านทั้งแบบ
ใช่ครับก็ยังมีแบบโปรเจกต์อีกหลายๆโปรเจกต์ที่จะตามมาไม่ว่าจะเป็นแบบของตัวเราเองที่เป็นธุรกิจหรือว่าเป็นในแบบวงการบันเทิงอะไรเงี้ยใช่ครับ
รอติดตามกันเนาะ
ครับผม
โอเคค่ะ